ต่อไปนะคะ เรารู้ชื่อ เรารู้จักชื่อของตัวพิมพ์ใหญ่แล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ชื่อของตัวอักษรพิมพ์เล็กบ้าง และก็เราจะมาเรียนรู้การออกเสียง โฟนิกส์ A ถึง Z นะคะ เริ่มตัวที่หนึ่งเลยนะคะ A พิมพ์เล็ก B พิมพ์เล็ก C พิมพ์เล็ก D พิมพ์เล็ก E พิมพ์เล็ก F พิมพ์เล็ก G พิมพ์เล็ก H พิมพ์เล็ก I พิมพ์เล็ก J พิมพ์เล็ก K พิมพ์เล็ก L พิมพ์เล็ก M พิมพ์เล็ก N พิมพ์เล็ก O พิมพ์เล็ก P พิมพ์เล็ก Q พิมพ์เล็ก R พิมพ์เล็ก X พิมพ์เล็ก T พิมพ์เล็ก U พิมพ์เล็ก V พิมพ์เล็ก W พิมพ์เล็ก X พิมพ์เล็ก Y พิมพ์เล็ก Z พิมพ์เล็ก จะสังเกตว่าตัวที่วงกลมนะคะ มีอยู่ห้าตัวนะคะ มีเนี่ย A ตัวที่หนึ่ง E ตัวที่สอง I ตัวที่สาม O ตัวที่สี่ U ตัวที่ห้า ตัวที่วงวงกลมไว้เนี่ย คือสระภาษาอังกฤษนะคะ และเรารู้จักชื่อแล้ว ทีนี้เราก็จะมาออกเสียง โฟนิกส์กันนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ออกเสียง A A B B C K D D E A F F G G H H I E J J K K L L M M N N O O P P Q Q R R S T T U R V V W V X Y Z.